คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยท่านอาจจะได้เห็นการประชาสัมพันธ์ที่กองทัพบกออกมาเชิญชวนให้ชายไทยร้องขอและสมัครใจเป็นทหารกองประจำการนะคะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าหลายคนค่ะเลือกที่จะเข้ามาเป็นทหารกองประจำการคือ
อืม
1 ได้เงินเดือน 2 ประโยชน์ที่ท่านได้ก็คือก่อนที่ท่านจะปลดประจำการเขาจะมีการฝึกอาชีพให้ด้วยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่กองพันทหารช่างที่ 8 กองพลทหารม้าที่ 1 ค่ะเขาร่วมกับสำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์นำน้องๆทหารกองประจำการไปเข้ารับการอบรมวิชาชีพการขับรถบรรทุกเทท้ายก่อนที่น้องๆจะปลดประจำการจะได้มีอาชีพเอาไว้ติดตัวค่ะ ที่ศูนย์เรียนรู้ด้านความปลอดภัยการใช้รถใช้ถนนสำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์กองพันทหารช่างที่ 8 กองพลทหารม้าที่ 1 ร่วมกับทางสำนักงานขนส่งจังหวัดค่ะนำน้องๆทหารกองประจำการที่ใกล้จะปลดประจำการในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ 19 นายด้วยกันเข้าไปรับการฝึกอบรมวิชาชีพการขับรถบรรทุกเทท้ายเพื่อสอบใบอนุญาตขับขี่ประเภท 2 รถบรรทุกโดยมีการสอบภาคปฏิบัติการขับรถบรรทุกเทท้ายขนาด 10 ตันของหน่วยเพื่อให้น้องๆทหารกองประจำการมีทักษะความรู้มีความสามารถตลอดจนได้รับใบอนุญาตขับขี่ประเภท 2 รถบรรทุกอย่างถูกต้องด้วยก็เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่น้องๆจะปลดประจำการไปเป็นทหารกองหนุนนะคะพร้อมทั้งสามารถนำความรู้ที่ได้นี้ไปสมัครงานประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวหลังจากปลดประจำการได้ด้วยต้องบอกว่าการมองหางานในทุกวันนี้เรื่องของโลจิสติกตอนนี้กำลังก้าวหน้าเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าน้องๆมีวิชาชีพในการขับรถและมีใบขับขี่อย่างถูกต้องปลดประจำการไปก็สามารถมีอาชีพติดตัวได้เช่นกันค่ะ
อืม